สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมี LifeStyle by สุรินทร์เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาอยู่ตลาดนัดกรีนมอตลาดราชมงคลนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่หน้าร้านณภาภัชผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ก็ผ้าไหมสีธรรมชาตินะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปทักน้าหมอกันเลยนะคะ
ค่ะ
คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี้ค่ะ
โอ วันนี้ดูเหมือนว่าผ้าไหมจะมา
มาแล้วค่ะมาแล้วโอ้มาแล้วค่ะมาแล้ว
เยอะเลยนะมาแล้วนะคะเข้าปกติหรือยัง <laughs> ยัง
ยังไม่ ทำยังไม่เข้าที่เข้าทางแต่ก็โอเคค่ะ
โอเคโอเคแล้วเนาะ
หมายถึงว่าตัวเองทำใจได้ <laughs> ทำใจได้แล้วค่ะ
ตัวเองทำใจได้แล้วนะได้มาบ้างแล้วน้าหมอเห็นลายแปลกๆมาลายเอสอะไรแบบเนี้ยไม่เออสีงี้
อันนี้เหรอคะ
จ้าจ้าอันนั้นอะ
อันนี้เป็นสีย้อมมะเกลือค่ะ
สีย้อมมะเกลืออ่ะมาโชว์กันหน่อย
ค่ะเป็นฝั่งทางสวยนะคะเขาเรียกว่าสวยของบ้านนารุ่ง
บ้านนารุ่งใช่ไหม
จ้ะค่ะตัวนี้จะเป็นงานผลงานของบ้านนารุ่ง
อืม
เป็นผ้าไหม สามตะกอเหยียบเหาะนะคะคือมีลายเกล็ดดาวในพื้น
สามตะ อืม
นะคะอันนี้ของนารุ่งนะคะ
ค่ะ
ย้อมจากมะเกลือค่ะ
รอมจากมะเกลือ
ย้อมหลายรอบมากนะ
ทำไมมันเหมือนกับเขียวๆหรือว่ายังไง
เส้นยืนเขาเป็นครามค่ะ
อ๋อเส้นยืนเป็นคราม
เส้นยืนเป็นครามพวกนี้เขาจะทอเขาจะเลี้ยงไหมเองแล้วก็ทอเองแต่เราเอามาทอเองนะคะจะได้เป็นไหมบ้าน
อืม ถอเองนะคะ อ๋อ เป็นเชิงบนล่างเนาะ
ค่ะเป็นเชิงบนล่างค่ะค่ะเป็นเชิงบนล่างสีเทาตัวนี้เขาย้อมมะเกลือ
เชิงบนล่างนะคะ เท่า
ย้อมมะเกลือค่อนข้างที่ย้อมยากนั่งเก้าอี้พี่
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันจะได้เก็บภาพได้
จ้ะ แต่เนี่ยค่ะ
นะคะ
อันนี้ก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะคะตัวนี้นะคะเนี่ยงาน
ค่ะสวย ใช่ใช่ใช่
จะเป็นงานของสวยเขาจะเป็นตารางค่ะจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นของเขมรเขาจะเป็นแบบ
อืม
มัดหมี่เป็นลวดลายไปเลยนะ
อ๋ออันนี้เป็นตาราง
จ้ะ
ค่ะ
จะมีเป็นล็อกเป็นล็อกค่ะ
อันนี้อ๋อเป็นผ้าสวยนี่จะเป็นตารางใช่ไหม
บางทีเขาจะทำเป็นล็อกๆอะค่ะเขาจะเป็นล็อกๆเป็นล็อกๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นล็อกๆอ๋อเป็นเอกลักษณ์ของเขาอ๋อ
เป็นเอกลักษณ์ของเขาถ้าจะดูว่างาน
อ๋อ เก๋ไก๋นะคะเก๋ไก๋อย่างหนึ่งนะคะอันนี้เท่าไหร่คะอันเนี้ย
จากสวยหรือจากเขมรนะคะ อันเนี้ยตัวนี้2,000ค่ะ
2,000 กี่ตะกอสามตะกอเหยียบเหาะนะคะ
สามตะกอ สามตะกอเหยียบเหาะไหมบ้านค่ะ
เนี่ยไหมบ้านนะคะทุกคน
จ้ะตัวนี้ 2,000ค่ะสวยค่ะผืนนี้
2,000นะคะ
จ้ะ เป็นลายที่คลาสสิก
อืม
จ้ะสีก็จะเป็นสีเทาย้อมมะเกลือเขาได้ไม่เข้มเท่าไหร่แต่เพราะว่าย้อมมะเกลือมัน
ค่ะ แต่ว่ามันก็จะออกเป็นเขียวๆนิดนึง
ใช่เพราะว่าเป็นเส้นยืน
ไม่เขาอาจจะให้เป็นแบบนี้ก็ได้
อ่า
ค่ะเพราะเป็นมะเกลือแล้วก็
ค่ะ
บวกฟ้ามันก็จะออกมาเป็นลายแบบนี้นะคะทุกคน
จ้ะเพราะว่าเส้นยืนมันเป็นคราม
เป็นคลามนะคะ
นะคะเส้นยืนเขาเป็นคราม
เป็นคลามนะคะเวลาออกมาสีดำมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ค่ะค่ะ
ทำให้เหมือนเขียวนะคะ
ใช่มันจะเหลือบมันจะมีความเหลือบ
มันเป็นเรื่องมันเขียวเหมือนสีเหลืองเป็นทอง
จ้ะ
สีทอง
เนี่ยค่ะด้วยความที่สีธรรมชาติมันก็จะเจอแดดมันก็จะอีกสีหนึ่งเจออยู่ในร่มก็อีกสีหนึ่ง
นะคะ โอเคค่ะอ่ะเอาอีกลายค่ะน้าหมอให้ชมเต็มๆเลยวันนี้เราไม่ได้รีวิวผ้าไหมเรานานแล้วเนาะ
จ้ะจ้ะอันนี้เป็นสีเป็นลายท้องพันเขาเรียกลายท้องพันตัวนี้เป็นไหมบ้านเส้นเล็ก
ลายอะไรนะท้
ลายท้องพัน
องพัน
ท้องตัวนี้ค่ะ คือตรงกลางมันจะโล่งเขาเรียกลายท้องพัน
อ๋อตรงกลาง อ๋อเหรอคะ
แล้วจะมีแค่เล่นแค่เชิง ตัวนี้เป็นย้อมจากครั่ง
อ๋อ หลังจากคลั่งแต่ลายเขาสวยนะคะข้างบนมัด
จ้าเนี่ยค่ะข้างบนเนี่ยดู นี่ค่ะ
คือเอานี้ไว้มัดแต่เชิงใช่ไหม
ใช่ ใช่ แล้วส่วนใหญ่บางคนถ้าเป็นสีธรรมชาติมันจะทำยาก เพราะว่า
อืม
มันจะความไม่เสมอกันนะคะมันจะมีความไม่ย้อมได้ไม่เสมอกันฝีมือไม่ดีก็ไม่ได้นะคะ
อ๋อ อืม ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะ ตัวเนี้ยถ้าเยอะถ้าสีไม่เสมอก็ไม่ได้
อะไรค่ะ
แต่อันนี้เขาย้อมได้สีเสมอและเป็นไหมบ้านด้วย
อืม เขาเรียกลายท้อง
ท้องพัน
ลายท้องพันโอ้โทษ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 ลูกละโทษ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 
โอ้โดนหัวเรา จ้ะ แม่ค้าชนไอ้คนไล่ชนกัน
นะคะ นี่ลายท้องพันนะคะ
อันนี้ก็จะสวยนะคะ
นะคะหมอมาตรงนี้ดีกว่าของพวกเราอะจะได้ไม่ชนกับเขา
อ่า
สวยนะคะลายท้องพันอุ้ยคนขาวใส่สวยเนาะ
ค่ะสวยค่ะ คนออกครั้งก็สวย
กลางอีกนิดสิกลางอีกนิดสิให้เขาดู
เพราะว่ามันเป็นสีที่ขับผิว
อืม
สีขับผิว
เดี๋ยว
ย้อมจากครั่งเข
อืม
ประโหดนี่ค่ะ
ประโหด
อันนี้ก็ใบสมอเขาหมักโคลนไว้เขาหมักทิ้งไว้6 เดือน
อืม
เป็นสีเขียวๆเป็นเล็กๆเนี่ย
อันนี้หมักทิ้งไว้
หมักใบสมอเอาใบสมอเก็บมาหมักไว้
มันเป็นลายอะไรนะลายแบบนี้
ทองพัน
ทองพัน
ทองพันก็คือถ้าจะมีเชิงแล้วก็ตรงกลางโล่งเขาเรียกลายทองพันจ้ะ
อ๋อลายทองพัน
จ้ะตัวนี้ลายทองพัน
เพิ่งเคยเห็นนะนี่
จ้ะอันนี้สวยค่ะอันนี้
สวยสวยตัดเสื้อก็ได้
ตัดเสื้อก็ได้แต่ผ้าถุง
ไม่นุ่งดีกว่า
นุ่งก็สวย
นุ่งสวยดีกว่านี่นะคะ
หรือจะอันนี้คือนุ่งธรรมดา
ลายท้องพันนะทุกคนเท่าไหร่นะผืนนี้นะ
จ้ะ ตัวนี้2,500ค่ะ
2,500 บาทก็ตามกีตะกอ
จ้ะ นี่อันนี้ก็ได้ 3 ตะกอเหยียบหก
คุณหมอลองห่มดิลองห่มดิ
เนี่ยค่ะ
อาจจะสวยมากๆเลย เดี๋ยวให้ดูนะคะ ลายท้องพันนะคะทุกคนโอ้ยลายแปลกๆนะคะ
ผ้าเส้นเล็ก
นี่เส้นเล็กแบบเนียนมาก
เขาก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
คือการพัฒนาการทำรูปแบบผ้าไหมเนาะ
จ้ะ
ออกแบบผ้าไหมก็ต้องโอ้โห
จ้ะเพราะไม่งั้นก็คนก็จะเบื่อ
คนก็จะเบื่อ
จ้ะ
สวยมากสวยมากทุกคนโอ้โห
ค่ะอันเนี้ยสวยค่ะ เนี่ย
เนี่ยท้องพันนี่มีแต่สีนี้ใช่ไหม
ค่ะมีแต่สีนี้ค่ะมีแต่สีนี้มีผืนเดียวเองค่ะ
นะคะสวยมากเลยค่ะทุกคนมีผืนเดียวนะคะ
จ้ะ
โอเคค่ะลายท้องพัน
จ้ะ จ้ะ
อ่ะขออีกสักสองลายแล้วกันอันนี้นะ
เนี่ย
เหมือนนก
จ้ะมีนกมีปราสาท
ลายสัตว์โอ้โห
มีม้า
โอ้โหมีม้า
มีปราสาทมีวังมีช้างข้างล่างนะคะ
สัตว์มงคล
จ้าเป็นสัตว์มงคลจ้ะ
แต่เหมือนไม่ชัดแต่ว่าสวยนะ
เหมือนไม่ชัด
มันเป็น
จ้ะ อันนี้ให้ดู
เนี่ย
จ้ะ เพราะว่ามันเป็นไหมบ้านด้วยแล้วย้อมแล้วลายมันเยอะ
ลายมันเยอะมันก็เลยทำให้ย้อมยาก
แล้วย้อมสีไม่ติดค่ะพอไม่ย้อมสีไม่ติดนะคะเนี่ย
ไม่ติดนะคะ ข้างล่างเป็น เสือหรือเปล่า
เนี่ย
วัว กวางเหรอ
ข้างล่างเขาเป็นช้างค่ะ
ช้าง
เป็นช้างช้างมีไอ้นั่นเลยค่ะช้างพระที่นั่งเลยอ่ะ จ้ะ
คนออกแบบ
แล้วก็ข้างล่างเป็นนก
ยากมาก
ยากยากค่ะข้างล่างสุดเป็นนก
<laughs>
นกข้างล่างอีก
สวยค่ะแต่สวยมากมันเป็นแบบมันเป็น
ความ
limited แบบ แบบยังไงล่ะเขาเรียกอะไร มิติแบบอย่างเนี่ย
จ้ะตัวนี้นะคือมันความยากมันทำมัดลายยาก
อืม
เพราะว่าลายมันเยอะลายละเอียดแล้วมาทำสีธรรมชาติซึ่งปกติเขาจะทำแต่สีเคมี
อืม
ถ้าสีเคมีมันจะชัดมันจะแจ่มเลย
ใช่ใช่
ใช่ ต้องใช้ความละเอียดเยอะความลำเยอะแต่พอมาทำเป็นสีธรรมชาติดันสี
อืม มันก็เลย
สีมันไม่ชัดไม่แจ่ม
แต่มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะ
บางเขาเพิ่งเริ่ม จ้าเขาเพิ่งเริ่มย้อมใหม่ด้วยค่ะ
สวย เรียกใหม่นะคะ
จ้าเริ่มย้อมใหม่อันนี้เป็นม้าศึกนะคะเนี่ย
ใช่ม้าศึก
ม้าศึกอันนี้ก็ช้าง
ช้าง
ศึกเพราะว่ามีช้างจ้า
ช้างศึกม้าศึกแล้วก็
จ้า
นก
ปราสาท
อืมอืม
ราชวัง มีทุกอย่าง
โอ้โหนะคะทุกคนเท่าไหร่ผืนนี้
ตัวที่2,000เองค่ะราคาเบามากเลยค่ะ
2,000เพราะว่าราคาเบาๆนะคะทุกคน
เพราะว่ามันสีด้วยความที่เขาย้อมสียังไม่ได้เต็มที่ยังไม่สวยเต็ม
เขาก็เลยไม่ได้เต็มที่แต่ถือว่าเรารอพื้นต่อไปเขาอาจจะมีมา
ค่ะ จ้ะรอพื้นต่อไปเขาอาจจะพัฒนาฝีมือเพราะตัวนี้เขาเพิ่งเริ่มทำ
พอพื้นต่อไปเขาจะมา พัฒนา เริ่มทำนะคะอันนี้งานเริ่มนะคะทุกคน
เขาเริ่ม งานเริ่ม
งานเริ่มอยู่ที่ 2,000 นะคะงานเริ่มอยู่ที่
แต่งานเริ่มอยู่ที่ 2,000
2,000 เอาเรามาผ้าคามค่ะนะหมอ เอามาผ้าคามดีกว่าเรามาโชว์ผ้าคามของเราอีกเป็นลายสุดท้ายนะคะอันนี้นะแนะนำสีธรรมชาติล้วนๆยังไม่ได้แนะนำเลยมาหลายรอบแล้วนะคะ
จ้ะ
โอเคนะคะ
อันนี้เป็นผ้าไหมย้อมครามค่ะ
เอามาย้อมขาว
ตัวนี้เป็นเส้นยืนมันเป็นสีดำ ทีนี้ จ้ะ เนี่ยค่ะ
หนามาก
จ้ะหนาแล้วก็กลิ่นหอมด้วย จ้ะเนี่ยค่ะเห็นไหมมีค่ะจะ
หอมค่ะทุกคนหอมอ่อนๆด้วย
มีความหอม จ้ะอันนี้เป็นลายดอกมะเขือ
ต้องหอมอีกรอบ
มันจะสดชื่น มันจะทำให้เราโล่งจมูกโล่งจมูกได้จ้ะตัวเนี้ย
โล่งปอดเลยทุกคน
โล่งปอดค่ะโล่งปอดครามมันจะช่วยทำให้เราหายใจ
เหรอ
สดชื่น
สดชื่นค่ะนะหมอจริงๆสดชื่นเป็นลายลูกแก้ว
มันจะสดชื่นจริงจ้ะ ถ้าครามเนี่ยเอาไปพันคอมันจะสดชื่นเลย
คามลูกแก้วเป็นพันสดชื่นเลยนะ
จ้ะเป็นยกดอกนะคะลูกแก้ว
นี่ยกดอกลูกแก้ว
จ้ะยกดอกลูกแก้ว
เชิงบนล่าง
จ้ะเป็นลายดอกมะเขือ
เขาเรียกลายอะไรนะฮี
ลายดอกมะเขือค่ะ
ลายดอกมะเขือ
เนี่ยมันจะมีความเป็นมิติพอมันเป็นสีดำอ่ะมันจะมีความเป็นมิติ
อืมอืมอืม
มันจะน้ำเงินผสมดำมันก็จะออกเทานิดๆฟ้าด้วยอะไรด้วยค่ะแล้วก็ออกจะบางทีก็ออกเป็นเขียว
อืม อืมนะคะ อืม
ถ้าเจอแดดนะ
เหมือนทองด้วย
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
อืม
สีมันจะสวยตัวนี้จะเป็นผ้าหรูค่ะ
ฟาโหล
เป็นผ้าหรู
ครามนี่มันจะมา สูงไปนิดหนึ่งไหมหรือยังไง
จ้ะจะสูงไปจะสูงนิดนึงจ้ะตัวนี้อยู่ 3,200ค่ะ
สูงนิดหนึ่ง 2,200 บาทนะคะทุกคนนะคะ 3,600 บาทนะคะเดี๋ยวดึงนิดนึงเดี๋ยวพี่จับภาพก่อน
จ้ะ 3,200
นะคะอันนี้ผ้าครามลายดอกมะเขือนะคะทุกคนก็มาได้ที่ท่าน ทักได้ที่เพจณภาภัชไหมสีผ้าไหมสีธรรมชาติได้เลยนะคะทุกคน
ผ้าไหม ค่ะ ค่ะ
ก็เปิดอยู่เพจทุกวันนะคะทุกวันแล้ว
ทุกวันค่ะ
ก็จะมาวางที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะเอ้ยตลาดนัดผ้าไหมราชมงคลทุกวันอาทิตย์นะคะเอาอีกลายหนึ่งแล้วก็จะจบนะคะทุกคนเนาะ
จ้ะเฉพาะวันอาทิตย์ จ้ะอันนี้เป็นงานของ บ้านนารุ่งค่ะตัวนี้
นารุ่ง
บ้านนารุ่งจะเป็นไหมบ้านไหมบ้านของเขาคือเขาทอเองค่ะ
อืม
เขาจะเลี้ยงไหมที่บ้านนารุ่งเขาจะเลี้ยงไหมเอง ทอเองทอเอง
เขาทอได้แน่นมาก
จ้ะเป็นงานสามตะกอเย็บเหาะแต่อันนี้ยังไม่มีกลิ่นเพราะเขาจะจ้างอาจารย์โก
อืม อืม
อาจารย์ที่ดูแลเรื่องครามเป็นคนย้อมเขาไม่ได้ย้อมเอง
อืม บ่
จ้ะเขาจะจ้างอาจารย์ย้อมแล้วเอามาทอ
อืม
ฉะนั้นนะคะเพราะว่าเขาย้อมเองไม่ได้ที่ตำบลนารุ่งยังย้อมเองไม่ได้จ้ะ
อืมก็เลยจะไม่มีกลิ่นแบบนั้นอ๋อ
ไม่มีกลิ่นนั้นจ้ะเพราะตัวนั้นจะเป็นครามสดเลยค่ะ
บางคามสดอันนี้ไม่ใช่คามสด
อันนี้จะเป็นไม่ใช่ครามสดเป็นแก
มันยังแข็งอยู่
จ้ะมัน
อืม
ไม่ใช่ครามสด
แล้วระหว่างคามสดกับอันนี้ราคาเป็นยังไงคะ
อันนี้ราคาเบากว่า
เบากว่า
อันนี้2,000
2,000 นะคะ
จ้ะอันนี้ 2,000 2,300ค่ะ
เพราะว่าอันนี้จะหนาอยู่แต่ว่าค่อนข้างหยาบไม่เหมือนอันนั้นหนา
โอ้ขอบคุณค่ะโอ้ดูซื้อแจกนั่นน่ะ
แต่ก็นุ่มนะคะ
ซื้อแจกเอาแต่ของอ้วนแล้วเนาะ
นะคะทุกคน <laughs> นะคะ
เอาแต่ของอ้วนจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะทุกคนอันนี้นะคะผ้าไหมสีครามนะคะจากช่องณภาภัชผ้าไหมสุรินทร์นะคะ
จ้า เต้ยเต้ย 2,000ค่ะ
ก็ วันนี้ ช่องต่อรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พามารีวิวผ้าไหม
ได้มาอันเดียวนะ ค่ะค่ะเนี่ย
สีธรรมชาติร้านณภาภัชผ้าไหมสุรินทร์ในวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในผ้าไหมสีธรรมชาติวันนี้นะคะขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจ
ค่ะ
ที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ
ค่ะ
เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง เพื่อจะมาพลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
อันเนี้ยสีเขียวเนี่ย สาคูหรือสมอ